มาค่ะ
แค่ตัวอย่าง
โอเคอ่ะไม่ไม่ได้ออกงานอีเวนต์สักพักเลยเหมือนกันนะคะ
จำไม่ได้ว่างานที่แล้วก็ Coco Love หรือเปล่าใช่ค่ะก็สองเดือนค่ะที่ไม่ได้แบบมาเจอทุกคนค่ะ
อ๋อ
ใช้เวลาพักผ่อน
ที่ผ่านมา
เต็มที่
ก็มีพักผ่อนด้วยแล้วก็ความจริงก็ทำงานอย่างอื่นอยู่ด้วยค่ะแต่ว่ายังเขาเรียกว่าอะไรคนอาจจะไม่ได้เห็นค่ะ
คือละครละครก็คือถ่ายหรือว่าเป็นโปรเจกต์อื่น
ละครถ่ายละครถ่ายจบไปแล้วค่ะก็เดี๋ยวรอ on air ก็ไม่อีกไม่นานละจะได้ดูกันแล้วค่ะ
หลายคนก็ค่อนข้างคิดถึง
ใช
อืม
เพราะ
่
เข้าใจ
ก่อนหน้านี้คือโหเบลก็จะติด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 การแต่พอช่วงนี้ก็
ตลอดตลอด
ใช่ค่ะอายุอานามเนาะ
หาย เออ
เออแล้วก็ มาทำมาสตาร์ทในเรื่องของธุรกิจด้วยค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ก็ตอนนี้ก็ยังมีโจสอยู่แล้วก็อาจจะมีอีกอีกสองอันที่ตอนนี้กำลังปั้นอยู่ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนรอสนับสนุนด้วยนะคะ
ทำไมหันมาทำธุรกิจเยอะนะคะช่วงนี้
เอ้ยทำไมเสียงต้องอ่อนหวานด้วยค่ะคุณนักข่าวเออแค่รู้สึกว่าอยากทำมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีค่ะพอช่วงเนี้ยคือมีเวลาแบบมี gap ที่ที่แบบเป็นไปได้แล้วก็คือเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรอ่ะอยากรู้ทุกขั้นตอนทุก detail อยากจะแบบลงไปใส่ในรายละเอียดอะไรเองทุกอย่างก็เลยเหมือนเพิ่งได้มีโอกาสค่ะ
อืม
ความท้าทายของพี่เบลคืออะไร
เออหรือว่าเป็นเพราะเราเรามีผู้ช่วยเรื่องธุรกิจที่ดี
มีที่ปรึกษาดีหรือ
อืม
เออ
เปล่า
อ๋อก็ปรึกษานิดหน่อยปรึกษานิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากก็ก็ทำเองค่ะอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ
อ่า อืม
อ่าอ่างั้นขออนุญาตถามแบบคนแซวเกี่ยวกับหนวดเยอะเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็
ถามว่าอะไร
เออได้เห็นไหม
อ่าเรียกได้ว่าแฟนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงดีกว่า
อ๋อได้เห็น
พอหรอกค่ะก็คือเหมือนเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะได้ได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะคนก็จะแบบว่าแซวแซวแบบอ้าวหนวดเกล้าจังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไม่ได้ตามดูเลยค่ะ
อ่ะทุกคนเปิดให้พี่เบลดูเอาไม่ใช่
แล้วแล้วความคิดเห็น
<laughs> เดี๋ยวไปตามอ่านทีหลังก็ได้
อ่า
ความคิดเห็นของพี่เบลเป็นยังไงบ้างตอนเห็นเขาแบบ
ก็คือประมาณหนึ่งก็ดูโอเค
อ่า
แต่ว่ายาวมากก็จะดูแบบว่าเดี๋ยวจะดูไม่เรียบร้อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนแรกตอนแรกที่เราเห็นเขาไว้ลุคแบบนี้ทักไหมคะ
พักอยู่แล้ว <laughs> พักอยู่แล้ว
ทักว่า
แต่ว่าคือเออก็คือร่างกายเขาเขาก็มีสิทธิ์ในร่างกายของเขาอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่เราเราเราทักไปว่ายังไงอะคะ
<laughs> ก็ไม่ได้ทักว่าไงค่ะ <laughs> ก็จะแบบว่าเนียนเนียน เนียนเนียนๆยาวไปแล้วหรือเปล่า
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
แล้วเขาว่ายังไงบ้างพอพอเราทักไปแบบนั้น
ก็เออไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็ฟังบ้าง
บางบ้าง
ไม่ฟังบ้าง
เออ
แต่มันคือสิ่งที่เขาตั้งใจใช่ไหมพี่เบลล่าที่แบบว่าเพิ่ม
แต่ก็พยายามเปลี่ยนลุค
เออ
อ่ะก็ตั้งใจละค่ะใช่ค่ะ
คือเขาคัด
จริงๆเขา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 ไว้อยู่แล้วไหมอะพี่เบลเขาชอบไว้แบบนี้อยู่แล้วไหม
ก็เคยค่ะแต่ว่าแบบเรียกว่าเป็น season ละกันก็เหมือนผู้หญิงเราเดี๋ยวก็ผมสั้นเดี๋ยวก็ผมยาวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นซีซันซีซัน
เปลี่ยนลุค
อืม
ตาม
เลยอะ
เออก็เปลี่ยนลุคบ้างอย่าง
ฤดูกาล
แต่ว่าเบลชอบแบบว่าเรียบร้อยถ้าเราถ้าใจเราชอบแบบเรียบร้อยกว่า
งี้ อืมนี่เราต้องพูดเรื่องหนวดกันยาวขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ มันเป็นวาระอยู่นิดนึง
อ๋อเหรอคะ
ไม่เราอยากรู้ว่าแบบถ้าเป็นสไตล์พี่เบลจะชอบแบบไหน
คือความจริงแบบก็ชอบทั้งคู่แหละอืมก็แล้วแต่เขา
แบบไหนก็หล่อเหรอคะ
ค่ะ
น่าจะชอบแบบเขา
เฮ้ย
<laughs> น่าจะชอบแบบเขา
อุ้ย โอ้ค่ะ
เอ
<laughs>
อค่ะแต่ว่าไปไปที่ไปพักผ่อนไปด้วยกันเลยเอ่ย
อ่า
อ่าใช่ค่ะก็เออ เรียกว่าลางาน ยาวอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นแกลบที่ตารางว่างพอดีด้วยค่ะก็เลยก็เลยเหมือนได้เคลียร์ยาวไป
อืม
อันนี้ไป
รีแคปนิดหน่อยเท่าที่เล่าได้ว่าเป็นไงบ้างเอ่ย
ยุโรป เออดีค่ะก็หลักๆจะมีโรดทริปด้วยก็จะแบบไปท่องเที่ยวเออตามเมืองริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้อากาศที่ยุโรปดีเขาเป็นเออ summer ที่ยังไม่ร้อนอย่างเงี้ยค่ะก็ chill เลย happy เลยเหมือนแบบชาร์จแบต
กับรูปที่ลงมาคนบอกว่าไม่ค่อยได้โฟกัสหน้าของเบลเลยโฟกัสที่แบบบิกินี่อะไร
อืม
อ๋อเออนานๆทีลงไงเออแล้วเราก็เหมือน แบรนด์เขาส่งมาให้เราก็ไม่ได้ลงให้เขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ลงให้แบรนด์ด้วยค่ะ
นานๆทีลงเขินไหมอะครับ
เออ คือมันก็ไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นเลยนะเอาจริง
โอ้โห
แต่เขาบอกว่าเราไม่ค่อยได้ลงไงแบบเนี้ยไม่เพราะว่าไม่ค่อยเห็นพี่เบลใน
ๆเออเรา
แบบนี้
สไตล์แบบนี้ไง
ใช่เบลไม่
เออ
เออ
ค่อยเบลไม่ค่อยค่ะนานๆทีจะมีโอกาสอืมก็นิดนึง
ต้องขออนุญาตใครไหมครับ
อายุอานามอีกแล้ว
ฮะ
อย่างนี้นะ
<laughs> ไม่ได้เออไม่ได้ขอค่ะแต่บอกค่ะ
ใครถ่ายให้อ่ะ
บอกเขา
ถ่ายเองเป็นเซลฟี่ค่ะ
จริงเหรอตั้งกล้อง
อย่างนี้ค่ะ
อ่าอย่างงี้อ่ะอย่างงี้อ่ะ อย่างงี้
Gen Gen Z ค่ะ
อ่า
แล้วมีคนช่วยเลือกรูปไหมคะที่ต้องลง
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าโฟกัสโซเชียลอยู่คนเดียว
<laughs> อ่า
แต่ว่าเขาไม่เขาเขาไม่ได้โซเชียลเลย
ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อย
แล้วแล้วเขามี
อืม
เรื่องหนวด
feedback ยังไงบ้างอะพี่เบลตอนที่พี่เบลบอกเขา
ก็ไม่ยังไงนะ มีแซวนิดหน่อยแต่ก็ เออโอเค
ไม่ห่วงแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้นะเขาที่แล้วเขาหลังต้องไม่ได้นะแบบนี้
ไม่มีไม่มี ไม่ได้ห้าม
ลงได้อีก
ได้อีก
เออ
limit ของเบลอยู่ตรงไหนอะถ้าสมมติถ้าจะต้องลงแบบเนี้ย
เรารู้สึกว่าไม่โป๊จนเกินงาม แล้วก็ถ้าถ้าลงไปแล้วไม่รู้สึกแบบมาเสีย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรแบบเสีย self เสียใจ
เสียน้ำตา
อ่า
ทีหลังอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ถ้ามีคนทักแบบ มีถ้ามีคนทักว่าเอ้ยแค่นี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะพอไหมอะ
คุณปานีไงคะ
เอ
โอ้แม่ว่า
อคุณปานีไม่
นี่ก็บอกว่าไม่เห็นอะไรเลยแม่เป้าเป้าก็ไม่เห็นอย่างเงี้ย
เออ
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 มีคุณปานีทักคนเดียว
ค่ะก็บอกเขาไปเนาะมันมันด้วยด้วยเรื่องอะไรอ่ะวัยเหรอหรือความจริงแล้วทุกคนก็ลงได้อ่ะแล้วแต่ตามเขาเรียกตามความความสบายใจของแต่ละคนละกัน
พี่เบลไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะตอนนี้
เออขอโทษค่ะ
มันก็
มีรูปเก็บไว้ในมือถือเยอะไหมคะ
เพราะทริปนี้ก็เหมือนแบบเออ
เออ
ไม่ได้โฟกัสเรื่องการถ่ายรูปสักเท่าไหร่จะเป็นแบบเหมือน ใช้เวลาพักผ่อนมากกว่าอืม
จริงๆสิ่งที่ตรงกันเวลาที่ไปพักผ่อนแบบนี้มันคืออะไรบ้างพี่เบลเช่นชอบดูศิลปะชอบไปอะไรแบบเนี้ย
นอนกิน
เออ
ก็ส่วนมากจะมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่แล้วในทุกๆวันก็จะต้องมีการออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนที่ชอบกินเหมือนกันแล้วก็เป็นคนชอบเที่ยวก็เที่ยวแบบเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอไปก็เออก็รู้สึกเหมือนมี มีคอมพานี
เรื่องที่นี้ใครเป็นคนวางแผน
แผนหนึ่งสองสามสี่
แบบแผนว่าแบบเอ้ยจะทำอะไร
ช่วยกันค่ะใช่
อืม
แต่ก็จะไม่ใช่ plan แบบแน่นๆมากขนาดนั้นแค่ plan แค่ plan route มากกว่าว่าเออจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีบอกไหมคะว่าเออเราอยากอยากทำอันนี้เขาอยากทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มี
ก็มีค่ะก็มีค่ะอืม
เร็วๆนี้มีอีกไหมคะ
ยังค่ะ
ทำงานทำงานบ้าง
กลับมาทำงานก่อนกลับมาทำงานก่อน
แต่แต่ขนาดไปไกลขนาดนั้นแต่ทุกคนก็ยังเจอเบลได้
เจอเบลได้อ๋อ
ไปไกลขนาดนั้นยังมีแบบเออ
ใช่ค่ะคือเรามีการเอ่อคนไทยอยู่ทุกที่จะพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือเออเราสามารถเจอคนไทยได้ตลอดแล้วเราเราก็มีความคิดถึงอาหารไทยด้วยไงเราก็ตัวเราเองไปกินร้านไทยอย่างเงี้ยค่ะก็เออที่โคเปนก็ไปงาน
เออ อ่าอ่า อ่า
Thai Fest เพราะว่าพี่ร้านไทยเขาชวนแล้วก็อยากไปดูว่าเออบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปโผล่ Thai Fest ด้วยที่ที่โคเปนนะคะ
เออ
จริงๆ react ของแฟนๆที่เขาเจอพี่เบลคือคือไม่คิดว่าจะไปเจอในต่างประเทศอีกอย่างเนี้ย
อืม ใช่ใช่เขาก็เหมือนบางคนก็ช็อกตกใจอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับแบบกริ๊ดกราดอย่างเงี้ย
มีรีถามไหมว่าเบลล่าจริงๆใช่ไหมมีไหมคะ
ไม่ละ
เบลล่าใช่ไหมคะคือบางทีเบลก็แบบเออเบลเบลก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่
<laughs> ก็พูดเล่นกับเขาไปอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ เขาทักอะไรคะโอเคหรือเปล่า แฟนตอน
แบบอ๋อเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีอืม
อ่า ซึ่งข่าวดีเดี๋ยวจะเอากลับมา on air อีกแล้วนะ
หรอคะ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เลย
แต่ว่าเรา
ไม่แต่คนคนที่เขาไปเจอเบลแล้วเขา ก็เจอคุณวิวคุณวิวเขาก็โอเคไหมกับการที่แบบตอนนี้คือแบบถึงว่าขนาดไปไกลขนาดนั้นยังแบบ ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ private ขนาดนั้น
อ๋อไม่ค่ะคุณวิวเขาโอเคแล้วความจริงแล้วเขาชอบเหมือนอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากอยากสอบถามคนไทยอยากพูดคุยอะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำว่า
อืม
เป็นไหมเป็นไงมาไงเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
ไอ้ จริงเหรอ เออ แต่ก็ดูเป็นคนแบบชักคุยอะ
ใช่ใช่คือโอเคเลยไม่ได้รู้สึกว่าไปเพื่ออยากหลบหนีอะไรคือไม่ใช่ก็ก็ไปแล้วก็ใช้ชีวิตตามเหมือนที่แต่คนแต่ละเมืองเขาใช้กันกินอะไรที่เป็น
อ่า
local อย่างเงี้ยแล้วก็มีแวะเดินผ่านร้านนวดไปไปนวดไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ไปไปทริป
เที่ยวจริงๆเลย
อืม ค่ะ
เที่ยวแบบจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไปทริปแบบนี้พี่เบลพกเงินห้าบาทอย่างที่เคยพกไหมคะ
เยอะ
พกบัตรแทน
พกบาทนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มีบัตรแล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้เงินสดโชคดีไป
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะกลับมาทำงานแล้ว
อ่ะ
ค่ะกลับไทยแล้วนะคะ เรียกงานได้นะคะอีเวนต์งานจ้างต่างๆค่ะ
ไปนานๆได้ปานีคิดถึงไหมคะเดี๋ยว
แม่หาเรื่องเที่ยวเหมือนกันเพราะว่าพอเบลอยู่แม่ก็ห่วง พอเบลไปแม่ก็รีบไปเที่ยวเลยก็แม่มีสองทริปค่ะระหว่างที่เบลไม่อยู่
ไปทำบุญไหมแม่
ไม่ไปเที่ยวเลยค่ะใช่
พี่เบลอย่าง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 ช่วงนี้เองเรื่องราวของโรคต่างๆมันมันใกล้ตัวมากจริงๆลูกใหม่พอพี่เบลกับคุณแม่เองมันมันมันทำให้
งาน มารีออน คือไม่มีใครอยู่บ้านเลยค่ะ
เรื่องนี้มันใกล้ตัวมากขึ้นขนาดนั้นใช่ไหม
อือหือใช่ค่ะใช่ค่ะคือก็อยู่นู้นแต่ก็ได้ติดตามข่าวสารตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ขอแสดงความเสียใจกับแบบทุกคนที่สูญเสียคนในครอบครัวนะคะได้คุยเรื่องนี้กับคุณแม่เหมือนกันแล้วคุณแม่เขาก็เป็นคนพูดเองบอกว่าเออทำให้แม่ยิ่งต้องปล่อยวางเลยแหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆบางทีแบบเหตุการณ์มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็อืม เนาะมันเป็นธรรมชาติอ่ะก็ทำทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกมาเสียเสียดายเสียใจภายหลัง เนาะยังไงก็แบ่งเวลาให้กับคนในครอบครัวแหละค่ะเบลว่าแล้วก็
แต่การตรวจสุขภาพต่างๆต้อง
ใช
บ่อยๆไห่มครับพี่
ใช่เบลก็เบลก็เบลก็ไปพาคุณแม่ไปตรวจแทบทุกอย่างอะค่ะที่ที่แบบมีอะก็พยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พรีเซนเตอร์สุขภาพต้องเข้าแล้ว อ่ะพี่เบลยืนตรงนี้ก็ได้จะได้เสิร์ช
ศูนย์สุขภาพ
นี่รอบครับ
สอง
ได้ไหม
อ่ะ